บ้านเป็น
เราจะอัดวิดีโอกันนะครับ โอ้ยหน้าแบบว่า ฮัลโหล นี่คือวันเกิดฉันอายุครบ
อายุเท่าไหร่
กี่ปีวะ ยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าปี เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าแม่กับคุณยายจะมีคำอวยพรว่าอะไรบ้าง เลย โอ๊ย แล้วก็ไม่เห็น ไหนอวยพรสิยาย
ให้ร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขเดินทางปลอดภัย
อวยพรสิ
มีโชคมีลาภ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
อ่าถูกหวยวันที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ทำไมพรพรยาวกว่าปกตินิดนึง
อืม
ปกติก็จะแบบอะไรนะ อยู่เย็นเป็นสุขเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างงี้ พอวันเกิดก็จะแบบยาวมานิดนึง มองกล้องหน่อยสิยาย อาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว
กินข้าวยัง
เรียบร้อย
วันนี้กินอะไร
เต้าหู้ทอด
จริงเหรอ ไม่พูดเลย พอมีกล้องไม่พูดเลย แม่ว่าไงสิ
โอ้ยพรให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุอยู่มั่นขวัญยืนหน้าที่การงานไปดีๆขึ้นขึ้นไปรวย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 
อะไรอีกอะ อ่าพอฉันรวยแม่ก็จะได้ตังค์ด้วยไงประเด็นอะใช่ไหม
อืม
ขี้ขี้ขี้ทำไมมืดจังของแม่ ขอบคุณแค่ อุ๊ยอัด